วันนี้จะตำแตง ไม่ได้ตำมะฮุ่งเหิมแล้วนะคะ มีพินเจ้าปอกเปียกเฮ็ดหยัง ปอกเปียกบ่แซ่บ
บ่ บ่มัก
ฉันมักกันปอกเปียกกับบ่ปอกแล้วก็สับผสมกัน มันยังแซ่บ แต่ว่าอันหน่วยจั่งแซ่บฉันบ่ปอกเด้ ฉันก็สิสับๆ แล้วก็จะต้มไข่ กินกับต้มไข่ ขนมจีน หรือว่าขนมเส้น แต่ว่าวันนี้มันไม่มีขนมเส้นนะคะ นางก็กำลังจัดแจงจัดแต่งเพื่อที่จะตำ วันนี้นางกลับเข้าสู่โหมดปกติ นางจะเล่นขายของอีกแล้วจ้า ไก่ทอดจ้า <laughs> คิดว่าจะขายได้กี่เดือนคะเจ๊
5 เดือน โอ้
หือ
เดือนวะ
สิเล่นเฮียนน้อยจักเดือนคิดว่าน่ะ
กันยา ตุลา พฤศจิกา
ฮะ เอาดีๆ
3 เดือน
สิเล่นเฮียนน้อยจักเดือน
3 เดือนจ้า
นางคิดยังไงไม่รู้นะคะ นางขี้เกียจนอนหายใจทิ้งนะคะ นางขี้เกียจ ได้เวลาเก่าเพิ่น นางขี้เกียจนอนหายใจทิ้ง นางก็เลยขายไก่ทอดนะคะ นางว่าขายไก่ย่างไม่ไหวนะคะ เพราะว่าควันโขมงโฉงเฉงนะคะ นางจะตายก่อน นางจะตายก่อนรวยนะคะ <laughs> นางก็เลยหยุดขายนะคะ นางก็เลยต้องมาขายไอ้นี่ ปูนบักขี้ขาน ยับ นี่นะคะ ก็จะตำแตงต่อ นางก็จะฝานแตง พ่อค้าก็มาขายลอตเตอรี่
นั่นแหละ มันจะได้ถืกรางวัลที่ 1
หันมันให้ฉันนั่น หันมันมาอันนี้ฉันก็สิซื้อให้อยู่ ยืมห้องน้ำแม่ใหญ่พินจักคราว
อยากซื้อ
เอ้ย เจ้าน่ะล่ะแม่ใหญ่พินโตดี เอาอัปปีอยู่นี่เขาเปิดขี้ <laughs> อีไข่เจียว มึงนี่แอบถ้าเป็นเฉยชัย มึงได้ยินทุกเรื่อง อันบ่มีไข่ต้ม บ่มีขนมเส้น พี่น้อง มื้อนี้กินเพียวๆ บรรยากาศก็ฮ้อนฮ้อน เมื่อวานนี่จนว่าสิเป็นลมเนาะ ฮ้อนหลาย อัน ไปย่างตลาดจนว่าอันย่างก้าวหนึ่งสิเดี้ยงหลังสองก้าว <laughs> คือจั่งปลาจีเดือดมันนั่น อันนี้น้ำ บืนน้ำ วันนี้เจ้าตำน่ะเจ้ากินเบิดติบัดเทื่อนี้
เบิดพุ
แลงนี้ฉันจะผัดใส่ไข่นะคะเจ๊
ผัดอะไร
ผัดแตงนี่แหละ เพราะว่าฉันเป็นทรงอยากกิน สิผัดใส่ไข่
บ่คิดอยากจะเสีย ผัด
อุ้ย บ่คิดอยากแค่เฮ็ดเจ้าก็สะแตกคือเก่าละลาดเขา ฉันจะผัดใส่ไข่เพราะว่าฉันชอบกินแฮ่งหน้าหนาวเด้อ แฮ่งเข้ากันดี ผัด อันเกี่ยวกับผัดๆ เนี่ยมันหอมกระเทียมแล้วก็กินมันก็แซ่บ
เอาเงินมา 10 บาท
เข้ากับบรรยากาศ
เอาเงินมา 10 บาท
เฮ็ดอีหยัง
ให้พวกลูกไปซื้อขนมเส้น
บ่มีดอก ก็ยังว่าไปตลาดเมื่อวานนี่เด้ เบิด 150 ซื้อกับข้าวกับน้ำ ซื้อนมผู้ละกล่อง กินนมคนละกล่องเมื่อวาน บรรยากาศ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฮ้อนฮ้อน สำหรับบรรยากาศวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ